คู่เอกของรายการครับ ชูทรัพย์เจอกับ มหาสมุทรยังไม่เคยชกกันครับ ขวาเจอขวาฝีมือเจอฝีมือครับเตะขาไปก่อนเลยครับทักทาย
อืมคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจะออกมาในรูปแบบของคลาสสิกครับ ขยับเตะเจาะยางไปก่อนครับทักทายหนักๆครับทางด้านชูทรัพย์ครับ ส่วนทางด้านมหาสมุทรนี่ก็ต้องบอกว่าช่วงที่ก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือเนี่ยโอ้โหถือว่าช่วงนั้นนี่ฟอร์มพีคมากๆครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยครับ ขยับเตะหมุนครับ ต่อยซ้ายแล้วก็เตะเจาะยางครับนี่ถือว่าเปิดเกมแรงๆทักทายคู่ก่อนเลยครับทางด้านชูทรัพย์ครับอายุห่างกันปีเดียวครับ ยี่สิบสามกับยี่สิบสองปีครับห่างกันหนึ่งปี
สร้างจังหวะกันนะครับ ดูว่าใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันครับวันนี้ ถีบซ้ายเอาไว้ครับชูทรัพย์ มหาสมุทรก็เกร็งขวาแน่นครับ ฮุกซ้ายไม่โดนไม่ถึงครับโดนถีบทำลายจังหวะเอาไว้ มาด้วยความมั่นใจทั้งคู่นะครับคู่นี้ ต่างคนต่างมีความมั่นอกมั่นใจสูงมากครับไปคุยกับน้องก่อนขึ้นชกนี้โอ้โหต่างคนต่างมั่นใจมากๆครับคือร้อยร้อยไม่พอก็บอกล้านเลยครับ
อืม
ไม่ขาดไม่เกินด้วยฮะ
มีมีขิงใส่กันไหมครับพี่ป๋องครับ
มีเล็กน้อยมีเล็กน้อย
นะฮะก็ถือว่าเป็นสีสันแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
เอาครับถีบซ้ายครับพยายามที่จะ รักษาระยะห่างครับไปให้ทางด้านชูทรัพย์เข้าถึงตัวครับแต่ชูทรัพย์เนี่ยขยับเปิดเกมก่อนครับ ถีบครับ ทางด้านชูทรัพย์ครับ ถ้าอาวุธมาเร็วแบบนี้นี่เชื่อเลยเหลือเกินว่าคู่นี้นี่น่าจะสนุกอย่างแน่นอนแหละครับ
แล้วก็อาวุธที่ออกนี่น่าจะประทับใจชาวต่างชาติ เพราะว่าค่อนข้างจะหลากหลายแหละครับโอ้โหแข้งขวาครับ โอ้หมัดขวาคืนทันควันครับโอ้โหเนี่ยครับอย่างนี้ยังเสียวแล้วเลยครับ เพราะว่าคือชาวต่างชาติเขาเขา มหัศจรรย์ตรงที่ขาเนี่ยครับ
ครับ
คือไอ้เรื่องของเอาใช้ขาเตะฟุตบอลเป็นเรื่องธรรมดาเขาเห็นชินตาครับแต่ว่าใช้ขามาเตะ
อืม
ก้านคอคนมาเตะคนแล้วมันได้น้ำหนักเนี่ยครับ ไม่ค่อยชินครับ
อืม
เขาก็เลยมองว่าโอ้โหทำไมอาวุธมวยไทยไร้กาจขนาดนี้
ถูกต้องครับก็เลยยกย่องให้ มวยไทยเนี่ยคือศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบยืนที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยครับ
ถูกต้องครับ แยกออกมาครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับตอนนี้กำลังหาจังหวะสร้างสรรค์โอกาสกันฮะพยายามจะเจาะเข้าไปครับ เรียนรู้แล้วครับมีศาสตร์มีศิลป์ครับศึกษาวิธีการชกของคู่ต่อสู้แล้วก็ปรับแก้เกมไปช็อตต่อช็อต
ซ้ายครับ ของทางด้านชูทรัพย์ครับช่วงปลายยกครับ ขยับสร้างจังหวะอืมนี่ครับพยายามที่จะเข้าไปเตะขวาครับแต่ถีบสกัดไว้ก่อนครับทางด้านมหาสมุทร ที่หมัดซ้ายครับบนออกหมดยกครับ พักกันก่อนครับ ในสัญญาณครับยกแรกถือว่าอาวุธทั้งคู่มาเร็วเลยครับแล้วก็เกมดูครับทางด้านชูทรัพย์ก็เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาครับ บีบเกมก่อนครับเจาะยางไปครับซ้ายครับหลุดไปครับขยับต่อยหมัดแล้วก็เติมด้วยแข้งขวาครับ โอ้มาทีมาเป็นชุดครับมาขู่ทางด้านมหาสมุทรเลยครับแต่มหาสมุทรยังนิ่งอยู่ครับ มาดูไม่ตกใจครับถีบออกไปก่อนครับยังไม่ให้เข้าใกล้ครับ
ถีบจิกได้สวยนะครับแล้วก็เจ็บด้วยครับถีบลักษณะแบบนี้ ไม่ได้ถีบเพื่อทำลายจังหวะ อาวุธของคู่คู่ต่อสู้อย่างเดียวครับเอาแหมขาแล้วหมัดมาครับ อ่าเป็นจังหวะที่ขาหลุดออกนอกเชือกครับ เอาละครับวินาทีทองครับขยับเข้าไปครับทางด้านของชูทรัพย์ไม่เล่นเลยนะครับ เนี่ยครับนอกจากเล่นกับผมแล้วไม่เล่นกับใครแล้วนะครับชูทรัพย์ครับ เล่นกับผมตรงนี้แล้วก็เล่นกับเมียที่บ้านเท่านั้นเองครับขยับเข้าไปเตะซ้ายสูงครับไม่เล่นเหมือนกันครับมหาสมุทรเกมมันเข้มข้นแล้วครับ
เอาครับเล่นไม่ได้ครับโอ้เมื่อสักครู่นี่ยังเห็นเลยครับว่าจังหวะหลุดหลวมนิดเดียวโดนครับ เตะซ้ายไปครับเกาะในครับกดมีจังหวะไล่แขนดูครับยังครับ ยังไม่ตีครับแยกกันมาก่อนครับกรรมการไพฑูรย์ครับเดินต่อครับ แต่ดูทางด้านมหาสมุทรก็ไม่ถอยแล้วครับ
นี่ครับมหาสมุทรฮะโอ้ยโชคดีเหลือเกินนะครับจังหวะตวัดมานี่ข้ามศีรษะไปนิดเดียว ขยับเข้าไปครับถีบเอาไว้ครับมหาสมุทร จะเตะไม่ชัวร์ก็ไม่ออกเหมือนกัน
นิ่งครับยังนิ่งทั้งคู่ครับ ยังคุมจังหวะเกมได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับถีบซ้ายครับเตะเจาะยางครับอ้าวครับยังเฉยครับ ยังยิ้มได้ครับมหาสมุทรครับจะคืนยังไงครับด้วยศอกก็ยังไม่โดน
ชิงจังหวะกันน่าดูครับเนี่ยครับมวยมันสมองครับอาวุธด้วยสวยงามครับ สวยงามในเวทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับหมัดขวาของมหาสมุทรครับฮุกซ้ายแล้วก็เตะขาครับเตะอีกทีหนึ่งแล้วก็เข้ามาจับครับ ตีได้ไหมครับตีได้ไหมทางขยี้ไปก่อนครับ
อืมเราต้องบอกว่าเวทนี้พิกัดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นในสายศึกเกียรติเพชรครับที่คู่ชกเนี่ยเพียบครับ ขยับครับ ยังไงดีครับปักหลักกลางเวทีโอ้ใจตรงกันครับโอ้นี่ครับก้านคอครับของมหาสมุทรครับเมาครับ ตอนนั้นชูทรัพย์ครับโดนเข้าไปครับคนหนึ่งเตะล่างคนหนึ่งเตะสูงคนที่เตะสูงเข้าก้านคอครับ
โอ้โหเนี่ยครับของมันโดนกันได้ครับเอาเตะขาครับทางด้านของชูทรัพย์ มีการเตรียมความพร้อมซ้อมไม่ดีมากครับไม่งั้นละหลับไปแล้วครับ โอ้โห ดูฮะฟื้นขึ้นมาเร็วด้วยนะครับชูทรัพย์ถีบเอาไว้ครับ พลาดไปแล้วนะฮะเล็กน้อยครับแต่ยังไม่เสียหายมาก
อืมนี่ครับอย่างที่พี่ป๋องบอกครับต้องต้องฟิตซ้อมดีจริงๆครับเพราะว่าจังหวะที่โดนเตะเนี่ยขาหลักเนี่ยยืนอยู่ขาเดียวด้วยครับเอาครับ พยายามประกบในเข้ามาครับมหาสมุทรเหมือนจะมั่นใจมากขึ้นครับหมดยกครับ
เอาละครับเตะหลุดนะครับเนี่ยครับ แล้วก็เตะคาบคอไปและเนี่ยครับโอ้โหเต็มคาราเบลครับ อีกครั้งหนึ่งครับคนหนึ่งเตะล่างนะครับแล้วก็คนหนึ่งเตะบนครับเห็นหลายๆจังหวะมหาสมุทรโอ้โหโอ้ my god สุดติ่งจริงๆครับนี่คือความมหัศจรรย์ของอาวุธแม่ไม้มวยไทยครับ ที่ชาวต่างชาติทำไมถึงอยากจะมาดูครับ อยากจะมาดูแบบ original แบบนี้ครับ ขอบคุณท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับ ที่สนับสนุนรายการมวยดีๆแบบนี้ครับให้ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติได้ชมกัน ขอบคุณยาแก้คูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาเซเว่นทั่วประเทศแล้วก็ร้านเพียวในบิ๊กซีทุกสาขาขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ ศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีและก็ยาแก้ไอผสมฟ้าทลายโจรตราการบูลโดยแพทยสมาคมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานแก้ไอขับเสมหะรสชาติดี
มาดูกันต่อครับยกที่ผ่านมานิดเดียวครับเกือบครับเกือบหลับแล้วครับ ขยับเดินครับทางด้านมหาสมุทรครับถีบหน้าครับดูมั่นอกมั่นใจมากขึ้นครับเปิดเกมเลยครับ
เห็นไหมฮะ มหาสมุทรเดินไม่ได้เป็นนะฮะ เดินเป็นนะครับ นี่ครับขยับเข้าไปครับ ออกซ้ายครับทางด้านของชูทรัพย์ มหาสมุทรขยับเดินครับ มั่นใจก็ต้องไม่ย่ามใจนะครับชูทรัพย์นี่แม่พิษสงรอบตัวอาถีบซ้ายนำไปก่อน ขยับเดินเตะซ้ายมาครับชูทรัพย์เป็นซ้ายหน้าครับถีบหลุดแทงเข่าซ้าย
เอาครับ ดูเกมบุกเกมเดินของทางด้านมหาสมุทรบ้างครับช่วงหลังนี่ภาพแบบนี้นี่เราเห็นบ่อยครับเพราะว่ามหาสมุทรนี่สองสามไฟต์หลังครับแกเดินครับและก็ทำได้ดีครับส่วนทางด้านชูทรัพย์ตอนนี้แก้ไขอย่างไรครับสกัดการเดินอย่างไรครับเตะเจาะยางไปก่อนครับซ้ายครับเอาครับไม่ให้เดินเร็วครับต่อยหมัดครับทางด้านมหาสมุทรประกบในแล้วเด้งตี
ถือว่าโดนเตะก้านคอเสียหายไหมก็เสียหายนะครับแต่ไม่ได้มากมายนะครับ ที่บอกไม่มากมายเพราะว่ามียกสามยกสี่ยกห้าให้แก้ตัวอยู่ครับทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดอยู่แล้วนะครับเตะขวาไปครับเกี่ยวเชือกไม่เอา
ยังครับ ยังใจเย็นครับ นิ่งๆครับรอจังหวะครับยังไงดีครับถีบทำลายจังหวะไปก่อนมหาสมุทรเตะซ้ายครับทางด้านชูทรัพย์ ถีบซ้ายอีกทีครับถึงตัวครับถึงตัวก็แทงซ้ายมาเลยครับ ไม่ต้องคีบครับตีมาก่อนครับ วงในตีครับมหาสมุทรตีคืนไปครับทางด้านชูทรัพย์
แยกมาครับไพฑูรย์กบกลางครับ ขยับเดินต่อครับหมัดขวาครับน่าจะเตะโดนถีบเอาไว้ ขยับคืนเตะซ้ายครับเจอซ้ายโต้ ขวาไปครับเกี่ยวได้คืนด้วยแม่คืนด้วยแข้งนะครับพยายามเตะขาวันนี้นี่เน้นช่วงล่างหน้าดูครับชูทรัพย์
อืมแล้วก็พยายามลงทุนนะครับเปิดชายโครงให้ทางด้าน มหาสมุทรเตะเข้ามาครับแล้วพยายามที่จะเกี่ยวเอาไว้จับเอาไว้ครับ ดูซิว่าลงทุนแบบนี้มันจะคุ้มทุนหรือเปล่าครับ เตะขวาครับจังหวะบังแข้งครับสับศอกโอ้โหสั้นๆครับนี่คือหนึ่งอีกหนึ่งอาวุธอันตรายของมหาสมุทรก็เตะขวาครับ
เดินด้วยความมั่นใจจริงๆครับ ขยับเข้าไป ออกซ้ายครับยกบังครับ ขยับไปอีก ใกล้อีกนิดชิดอีกหน่อย ถีบซ้ายครับชูทรัพย์พยายามจะแม่พยายามจะเบี่ยงออกซ้ายเพื่อเตะขวานะครับเอาละครับแข้งนี้ได้หมัดขวาของมหาสมุทรหมัดขวาครับใน ในครับ ตีไม่ตีครับไม่ตีก็แยกครับสร้างจังหวะกันใหม่
โอ้แต่สิ่งที่เห็นของทางด้านมหาสมุทรสีหน้าสีตานี่ต้องบอกว่า วิญญาณเพชฌฆาตเข้าสิงเลยครับเอาครับหมดยกก่อนครับพักสักครู่เดียว
ไปเลยครับ ในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบภาพช้าครับเตะขาครับชูทรัพย์ยังเน้นช่วงล่างเหมือนเดิมครับ ตีเข่าซ้ายครับมหาสมุทรเตะขวา เกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยขา แล้วจะสับศอกแต่ว่าชูทรัพย์ตั้งแขนดีครับ ลูกนี้ครับแม่ขยับออกขวาเหมือนจะแทงซ้ายนะครับและสุดท้ายไปสับศอกขวา
อืมจังหวะหลอกถือว่าแนบเนียนมากครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ
ไหลชั้นเลยฮะ
อืมครับ มวยไทยต้องแบบนี้ครับไปฝึกฝนลูกไหนมาซ้อมลูกไหนมาก็ต้องกล้าออกครับเพราะว่าตอนนี้นี่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาอยากจะดูครับเรื่องของอาวุธแม่ไม้มวยไทยครับไม่ใช่ว่าจะมาเตะมาถีบกันธรรมดาครับมันต้องมีลูกกระโดดเข่าลอยหลอกสักหลายชั้นๆหน่อยครับ
เอาละครับ เตะขาครับ ขาพับลงไปลุกขึ้นมาครับโดนขาอีกแล้วครับ ขยับเดินตีได้ไหมครับตีเข่าขวาไป ไล่ขาไว้ครับชูทรัพย์ เกมนี้ยังไม่จากนะครับ ยังไม่จากไปไหนครับ ยังมองเห็นกันอยู่ครับยังไล่กวดกันทันครับ
ต่อยหมัดครับโอ้โดนเต็มหน้าเหมือนกันครับทางด้านมหาสมุทรครับน้ำกระจายครับแต่จังหวะก็ยังดีครับไม่ได้มีอาการอะไรครับตีเข่าขวาครับมหาสมุทรเด้งตีอีกที แยกมาครับเดินต่อครับมหาสมุทร
ขยับไปแทงซ้ายครับ และก็ มองปลายเท้าคู่ต่อสู้ครับ แทงขวานี่ครับทำไมถึงมองปลายเท้าอย่างนี้ล่ะครับ อ่า ยังไม่เสียหลักเสียเหลี่ยมมากมายครับกรรมการแยกออกมา
เดินครับ ค่อยๆย่างเข้าไปครับเตะขวาสกัดมาครับ แทงซ้ายเกี่ยวครับโอ้นี่ครับอย่างที่ป๋องบอกครับมองปลายเท้าคู่ต่อสู้ไว้อยู่แล้วครับขาหลักขาเดียวครับ
คือพอยกมาปุ๊บนี่พลิกเลยครับ ก็อยู่ที่ไหวพริบแล้วก็จังหวะด้วยครับ เอาละครับ นอกได้ในเห็นแล้วครับตอนนี้ครับเข่าไปคืนเข่า
ขยับ ค่อยๆเดินเหมือนเดิมครับมหาสมุทร ตั้งตั้งไว้นี่ครับตีโค้งโค้งไปเลยครับเตะซ้ายครับเก็บอาวุธได้มหาสมุทรสับศอกอีกแล้วครับโอ้โหนี่ท่าเดิมเลยครับ เตะขวามายังยักคิ้วหลิวตาได้ครับชูทรัพย์ครับ โอ้
เกมของชูทรัพย์ไม่ขยับนะครับไม่ขยับเดินเลยครับ เพราะว่ามหาสมุทรปิดเกมเดินของชูทรัพย์ด้วยการเดินเข้าหาก่อนครับ เตะไม่เข้าครับโดนแข้งซ้ายของมหาสมุทรสับศอกขวาครับแม่ศอกขวาวันนี้ทำงานสามครั้งแล้วนะครับเห็นเห็นครับเตะขวามาซ้ายคืนไปสวยครับ
อืมแล้วเดินด้วยความมั่นใจครับ ขยับเข้าไป เตะขวาครับเกี่ยวแล้วก็พยายามที่จะคืนครับแต่มันยังไม่ชัดเท่าไหร่ครับตีซ้ายครับมหาสมุทรถึงตัววงในขึ้นคอขึ้นได้ครับคนหนึ่งขวางคนหนึ่งล็อกคอครับ
มั่นใจเหลือเกินนะครับเกมของมหาสมุทร แต่ว่าชูทรัพย์ก็ดูเหมือนเหมือนมั่นใจลึกๆอยู่ครับ เอาละครับแข้งมาครับยกบังครับขยับตีซ้ายครับตีขวาครับ แทงซ้ายครับ แทงขวาราคาครับของชูทรัพย์เจอขวาคืนของมหาสมุทรจังหวะกรรมการแยก
ไปครับไปต่อครับเวลายังพอมีครับต่อยซ้ายตามด้วยแข้งครับแข้งซ้ายมาโยนเข่าเข้าไปครับมหาสมุทร โอ้โยนเข่ายัดคามุมเลยครับโอ้โหนี่ครับโอ้ my god ครับ
แหมคือจริงๆแล้วตกใจต้องซุกนะครับไม่ซุกซ้ายก็ต้องซุกขวาครับ อ่ะหมดยกครับ พักก่อนครับคุณผู้ชม
ครับก็ยังอยู่นะครับยังไม่กลับไปไหนครับดูจังหวะภาพช้าครับ
โอ้เตะตัดล่างดอกนี้นี่ เสียเหลี่ยมลูกกำนันไปครับหมัดขวานี่เต็มๆนะครับแต่ว่าเอาคืนครับมหาสมุทร หมัดขวาโอ้โหน้ำกระจายครับแล้วก็หมัดขวาคืนมาน้ำกระจายเช่นเดียวกัน ไม่ได้เป็นผู้รับอย่างเดียวครับแต่ว่าจังหวะขยับละมาศอกขวาครับอุ้ยนี่จะซบอยู่แล้วครับ แต่พอดีมากับเพื่อนใช่ไหม
อืม ใช่ครับแหมเมื่อสักครู่เล่นไม่ทันครับ
ครับ
ไม่นึกว่าจะมาให้เล่นตอนนี้ครับ
ครับผม
เออ
สี่ยกผ่านไปครับ ต้องนวดต้องเฟ้นต้องติวครับ แก้ไขปัญหากันยังไงครับยกที่ห้าอีกสามนาทีจะปรับเกมแก้เกมอย่างไร
อืมทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดครับ เอาครับ ปรบไม้ปรบมือครับชาวต่างชาติครับ มาดูกันครับยกสุดท้ายครับ ออกทางไหนดีครับ กรรมการไพฑูรย์ครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวครับ เช็ดความพร้อมครับ สามนาทีสุดท้ายครับสับมือชกครับเดินเหมือนเดิมครับทางด้านมหามงคล ดักเตะขวาครับ ขออภัยครับมหาสมุทรนะครับ
มหาสมุทรคนนี้ชกไปเมื่อคืน
ครับผม
เอาเด้งตีเข่าขวาครับ ตีได้ไหมยัดซ้ายครับมหาสมุทรขวาไปครับ แม่ชูทรัพย์พยายามจับจับแล้วแม่ตีขวาครับเจอขวาคืนเอาละครับไม่รู้หมู่หรือจ่าแล้วครับคิดไปเองไม่ได้ตัดสินไปเองไม่ได้ครับกรรมการสามท่านเท่านั้นนะครับที่จะให้คะแนนครับ
อืมแทงซ้ายครับมหาสมุทรครับหักเหลี่ยมล้มครับ แล้วดูครับโอ้โหรีบขึ้นลุกขึ้นมาทั้งคู่ครับ ชูทรัพย์ก็รีบลุกขึ้นมาครับแล้วดูตั้งครับเหมือนว่าจะมั่นใจครับชูทรัพย์ครับแทงซ้ายครับตีขวาครับมหาสมุทร ล็อกกดแขนเอาไว้ครับตีครับโอ้แต่สมาทางด้านชูทรัพย์ก็ยังนิ่งอยู่ครับ
ครับดูเหมือนจะมั่นใจในเกมนะครับชูทรัพย์ครับ แม่เอาละครับหมัดขวาครับมหาสมุทรนี่ก็มั่นใจเลยครับ แม่เพราะว่าเตะคอสั่นมาเขาก็ ตุนไว้แล้วนะฮะก็ต่างคนต่างมีดีครับ หลังจากนั้นมาก็ออกอาวุธกันอย่างที่เห็นครับแฟนมวยเอาเข้ามาคืนเข่าครับ กรรมการแยกออกมาครับ ไปทุนกบกลางครับหันไปมองทีมงานและก็อธิบายชาวต่างชาติ
<laughs> โอ้ดีครับ
What happened?
อธิบายยังไงดีครับ แต่ต่างฝ่ายตอนนี้ต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่เลยครับนี่ก็พยายามที่จะบิ้วครับชาวต่างชาติครับให้ทั้งคู่นี่ออกอาวุธกันอีกสักหน่อยครับ
ต่างคนต่างมั่นใจนะครับคราวนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของกรรมการมุมมองของกรรมการแล้วครับ อาวุธที่ออกตลอดสี่ยกห้ายกนี้นะครับมองยังไงครับกรรมการด้านล่าง ก็ซึ่งประกอบไปด้วยชนินเทพสุพรรณครับ ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลครับแล้วก็ศาสตราสุภาใส
อืม แล้วก็ขอยกคำพี่ป๋องมาเลยครับว่าเราก็ต้องดูครับว่ามวยเดินเนี่ยเดินแล้วทำได้ไหมมวยถอยเนี่ยตั้งรับแล้วก็มีอาวุธออกมาตอบโต้มากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ครับ ก็เหนืออื่นใดคือจะทำคู่ต่อสู้ได้รับความบอบช้ำนะครับออกอาวุธได้เข้าเป้าชัดเจนครับ หลักเกณฑ์มันมีอยู่แล้วครับ หลักเกณฑ์กติกา ให้คะแนนนี่ก็มีอยู่แล้วครับตำราเดียวกันทั้งประเทศครับตำราเดียวกันทั้งโลกครับ ไม่ใช่ว่าราชดำเนินตัดสินอย่างที่นั่นตัดสินอีกอย่างไม่ใช่ครับตำราเดียวกันครับภายใต้ของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับพรบกีฬามวยถูกเขียนไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และประกาศใช้ในปีนั้นแหละครับ
อืม เอาครับนี่ครับก็พยายามที่จะพูดคุยกันแหละครับชาวต่างชาติครับ
ครับ เขาก็อยากทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่คู่นี้นี่ไม่สนใจอะไรเลยครับ
เพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันนะ
อ่า ครับ น่าจะเพื่อนสนิทพอสมควรนะครับแบบนี้
<laughs>
<laughs>
เอาละครับนับถอยหลังครับระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นครับ รุ่นน้องครับ ก็ขอโทษกับพลอยรุ่นพี่ครับ ดูแล้วจบเกมก็ยังมีความสุขทั้งคู่ครับ เอาครับออกทางไหนดีครับ
เอาละไพฑูรย์กบกลางครับรวบรวมคะแนนครับ และมาท่านสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ